ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับ,บการบันทึกวันนี้ยังเป็นวันที่22ธันวาคม2531ตอนนี้เป็นตอนเจ็บเป็นตอนจบของหนังสือเล่มที่สี่ตอนจบวันนี้ยังคงไม่อาศัยนิมิตเพราะว่าพูดมาเรื่องดาวดิง เรื่องของพระพุทธเจ้าจริงๆที่มีความสำคัญมีอยู่ที่องค์สมเด็จพระบระมครูทรงยืนยันว่าสวรรค์มีจริงและก็สวรรค์เป็นที่เปิดคำว่าสวรรค์เป็นที่เปิดก็เพราะว่าสวรรค์ไม่จำกัดเฉพาะคนประเภทไหนจะไปสวรรค์ได้นั่นหมายถึงฐานะ จะ, oh the จ,ะจะเป็นพระมหาเษัาสัตย์ก็ดีเป็นพระเจ้าจักรพิก็ดีก็เป็นสวรรค์ชั้นดาวดึงได้จะเป็นมหาเศรษฐีอนุเศรษฐีก็ไปได้จะเป็นข้าบดีหรือพ่อข้าคนยากจนเข็นใจก็ไปได้รวมความว่าพระพิสุสมภะเลงก็ไปได้เหมือนกับนรกเหมือนกันสวรรค์เป็นแดนเปิดแล้วก็นรกก็เป็นแดนเปิด ใครสมัครใจไปทำไนไปได้ทางนั้นแต่ว่าสวรรค์ก็ดีนรกก็ดีไม่เปิดเฉพาะคนก็สงสัยเหมือนกันนะว่านรกเขาจะเปิดรับสติฉานหรือเปล่าก็ไม่ทราบคือว่าสติฉานที่ต้องตกนรกก็ยังไม่ทราบว่ามีหรือไม่มี หรืออาจจะมีแต่จําไม่ได้ก็เ,เป็นไปได้ก็ต้องขอบอกให้ทราบว่าความรู้ทุกอย่างในพุทศาสนาอาตมารู้ไม่ครบมีความรู้เฉพาะอย่างเท่าที่คพบพบ,พบมาแล้วสิ่งใดที่ไม่พบก็ไม่ขอปฏิเสธและก็ไม่ขอยืนยันว่าจะมีหรือไม่มีเป็นอาวาสวรรค์เปิดตลอด คนก็รับสัตสว์เอยฉันก็รับเปรตก็รับเปรตจะไปสวรรค์สวรรค์ก็รับหยับกับมันดาเขาวาสารีบตรเป็นเปรตอยู่ไม่ได้โมธนาห้อยสงเขาวาสารีบตรจากเปรตไปอยู่สวรรค์ชั้นดาวดึงต่อมาก็สัตย์ฉันก็มีโอกาสไปยัง อย่างช้างของธมาคมานกก็ไปเกิดเป็นเอราวัณเทพบระบุตแต่ช้างเชื่อนี้ปรากฏประวัติเป็นแค่สร้างความดีไม่สร้างความชั่วอย่างที่พระราชาให้เหยียบคนสามิบสามคนซึ่งทาความดีช้างไม่ยอมเหยียบนอนเฉยๆฉยแหนมเพอบอกว่าช้างคัวตาคนตาคนมากให้เสือลำพังคุม แต่เมื่อเศเรืวนพันคุมไส้ช้างเข้าไปให้เหยียบช้างไปถึงปับจุดไม่ยอมเหยียบเป็นว่าช้างเชือกนี้เป็นช้างที่มีบุญแล้วก็มีความฉลาดรู้จักดีรู้จักชั่วรู้จักคนไม่คนรู้จักเว้นในสิ่งที่คนเว้น <c oughs> แต่ว่าสิ่งที่น่าจะแจงก็คือสนุนัขหรือหมา ตอนนี้ชื่อว่าหมาไปสวรรค์ชั้นเดวดึงสถิวโลกคนบันทึกเขียนไว้ดูนะเขียนจาหัวข้อว,ว่าหมาไปชั้นสวรรค์ชั้นเดวดึงสถิวโลกในเมื่อหมาไปได้เราเป็นคนจะไปได้ไหมบรรดาท่านพุทธริษัทก็ลองคิดดูเราเรากับหมาใครจะเก่งกว่ากันหมานี่ความจริงเขาเรียกว่าสุนัข สุนัขแปลว่าเล็บงามเป็นภาษาบาลีสุนัขถ้าหมาจริงๆแค่สับภาสาสเสือสระอาทีนี้จริงๆแล้วเธอเป็นหมาเธอจะเป็นสุนัขโดยปราศวทราบขอเล่าประวัติความเป็นมาสักเล็กน้อยเล่มนี้เจ็บจบกันเรื่องนี้นะคอแยกเต็มที เก็หมายความว่าคนที่จะไปดาวดึงแลหมาที่ดาวดึงตัวนี้เดิมทีเดียวเป็นคนตายจากคนเป็นหมาตายจากหมาเป็นเทวดาตายจากเทวดามาเกิดเที่ลูกหญิงแพทย์สยาถูกทิ้งเจ็ดครั้งเขาปล่อยอดข้าวมาตนเกิดแล้วต่อมาก็ได้เมียเป็นลูกกองอนุุศรษฐี ต่อไปก็ได้เป็นมหมาเสษฐีก็เลยสงสัยว่าท่านบนนี้ไปนิพพานแลว้วหรือยังถ้าไปานิพพานแล้วก็แสดงว่าหมาดีกว่าอรรมามากถ้าธมาคงสู้หมาไม่ได้ดยเพราะเวลานี้หมาเจ้าตัวที่โคดรที่นะ่นัดน้นธมาก็สู้ไม่ได้อยู่แล้วในช่วงแรกท่านไปสวรรค์ท่านดาวดึงเราสู้ไม่ได้เราเป็นคน อันนี้ก็ขอบรรดาแต่พุทธศาสนิกชนท่านทราบว่าหมาที่มีให้มีคนสงเคราะห์และมีความยินดีในพระญาตินอกจากมีความผิดก็ตีได้ไม่มีความผิดจะวิ่งไปหาพระสแสดงความยินดีในพระญาติถ้าหมามีบุญจะได้ไปสวรรค์เราก็ช่วยสงเคราะห์หอสัตว์ไปสวรรค์ด้วยจะเป็นการดีถ้าคูดเข้าเรื่องต่อไปพูดมาก เป็นว่าท่านผู้นี้เดิมทีเดียวเป็นคนเชี่ยวโกตอริกะอยู่เมืองเมืองหนึ่งเกิดโรคระบาดเกิดขึ้นก็พาเมียกับพาลูกน้อยลูกน้อยเพิ่งออกได้สองสาเดือนมั้งเดือนสองเดือนตัวนี้ยังคลานไม่ได้อุ้มมาเดินทางผ่านป่าไปเมืองหนึ่งในที่สุดหลายวันเข้าอาหารที่ติดมาก็หมด สองคนตายยายก็อดอาหาร่ยังหนุ่มย่างสาวนะสามีก็บอกว่ากับพัญญาว่าลูกคนเดียวอุ้มไม่ไหวแล้วทิ้งเถอะเถอะเ,เ,เธอยังสาวอยู่พี่ยังหนุ่มพี่จะสร้างให้ใหม่พัญญามีความรักในลูกก็ไม่ยอมปฏิบัติตามเอาลูกมาอุ้มแทนที่เอง <c oughs> ต่อมาตอนเย็นใกล้ค่ำวันหนึ่ง สามีหานโยบายบอกว่าเธออุ้มลูกมานานแล้วหาบเธอะฉันอุ้มแทนไม่เป็นไรลูกเราก็รักเสมอกันเป็นฉันเป็นพ่อเธอเป็นแม่พัญญาก็เชื่อก็พัญญาเชื่อก็ให้สามีอุ้มสามีก็แกล้งเดินช้าๆพัญญาก็เดินไปขา้างหน้ามันก็ไกลไปหน่อยเวลาก็พบคําลง ในเมื่อโกตุวนิกะเห็นสัานพัญญาไปไกลก็ลูกวาเข้าไว้ในโคนต้นไม้เอาใบไม้กลบในตอนนั้นบรรดาท่านพุทธบริษัทแกแถมหักคอลูกตายหรือเปล่าก็ไม่ทราบ <c oughs> แต่ถ้าว่าเอาใบไม้กลบในกลบแน่แลว้วก็ทิ้งเดินช้าๆอีกให้ปัญญาเดินไปไกลสายไกลยิงค่อยๆเดินไปทัน ตอนนี้เวลามันก็ขํามากแล้วไม่รู้ว่าไปไหนจะไปไหนกันพัญญาถามว่าลูกไปไหนคือก็รับตามความเป็นจริงว่าทิ้งไว้ดีโคนไม้น้นพัญญาเสียใจกลับเดินย้อนมาใหม่มาหาลูกมันก็ขําแสงขําหาไม่พบวันนี้สุดก็ต่างคนต่างเดินก็ตามกันไปพอผัวมาถึงเมืองเมืองหนึ่ง ถ้าใส่ความหิวโหวยมาสองสามวันมันจะเดินไม่ไหวอยู่แล้วเห็นบ้านหลังใหญ่ๆสวยๆมีคนมากก็ค,คิดว่าบ้านนี้คงจะมีอาหารสองคนยังเข้าไปในบ้านคลานเข้าไปหาเจ้าของบ้านขออาหารกิน <c oughs> ท่านก็หาบดีเวลานั้นท่านกำลังกินข้าวอยู่เวลากินข้าวก็มีสุนัขตัวหนึ่งซึ่งเป็นสุนัขตัวเมีย ท่านเลี้ยงไว้ท่านกินบ้างท่านก็บแบ่งให้สุนัขก,กินบ้างข้าวที่สุนัขก,กินและหมากินตัวน,นี้สุนัขไม่ใช่หมาเพราะจริยาต่างกันขอเรียกว่าสุนัขคือเล็บงามเธอดีมากเธอเป็นสุนัขแสนรู้เธอก็กินข้าวที่มหมาสถีหาเศรษฐีกินก็เป็นข้า,า้ธอกากิข้าวชัขนเลิศขากคนนสมัยนั่น เมื่อแต่เห็นสองคนเข้าไปขออาหารท่านก็สั่งให้คนใช้ไปนําอาหารมาให้สองคนเมื่อเวลาเขานาอาหารมาให้พัญยามีความรักสามีมากก็ยังไม่กินให้สามีกินก่อนสามีก็แสนดีมั่มซะจนทั้งไม่เหลือพัญยาถามว่าอิ่มหรือยังสามีบอกว่ายังไม่อิ่มยังไม่พอ ัญาก็ส่งส่วนของตนนใ้นอีกความจริงเมียเขาดีจริงๆมีความรักในผัวมากยอมอดยอมหิวปล่อยสามีหรือผัวมีแรงท่านผัวก็แสนเหลวความจริงก็น่าจะคิดถึงเมียว่าเมียก็หิวมาดิกันเหนื่อยมาดิกันกินคนจารย์มันไม่พอก็ขอใหม่ ถ้าไม่เช่นนั้นถึงแม้ยังไม่พออิ่มก็ไม่เป็นไรไม่ตายแล้วมีอาหารกินเธอไม่คิดอย่างนั้นเป็นคนเห็นแก่ตัวเกินไปกินจานโซนที่สองเข้าไปคราวนี้มันก็ล้นนล้สิอึดอัดผลใ่สุดลมก็แน่นจุกเสียดตายเวลานั้นก่อนที่จะตายขณะที่เธอกินอาหารก็มีความรู้สึกว่าเจ้าสุนัขตัวนี้มันแสนจะดี เป็นสุนัขที่มีบุญดีกว่าเราซึ่งเป็นคนเราเป็นคนอดอดอยากแต่เจ้าสุนัขมันมีความสุขอาหารก็ดีที่อยู่ก็สบายท่านอเนท่านข้าวอร่อกินอะไรมันก็กินอย่างนั้น <c oughs> รู้สึกว่าดีกว่าคนใช้ในบ้านคนใช้ในบ้านก็ดีกว่าเราแต่เราเร็วกว่าหมาเราเรวกว่าสุนัข เพื่อก็จิตใจผูกพันกินไปมองดูสุนัขไปมองอาหารที่ตนกินมันก็ดีไม่เถ่าสุนัขก,กินไปจิตใจผูกพันนึกถึงสุนัขเวลาจะตายใจนึกสุนัขคือเวลานั้นใจไม่จะไปทางไหนเลยไม่ต้องลงนรกเข้าท้องสุนัขไปต่อมาเมื่อเครื่องกําหนดเมื่อครบกําหนดกี่เดือนก็ไม่ทราบหมามันท้องกี่เดือนอาตมาก็จําไม่ได้ ก็ปลายฏว่าเจ้าสุนัขตัวนั้นคลอดออกมาเป็นตัวผู้เป็นสุนัขแสนรู้ตัวนี้ก็รอเรียกสุนัขหน่อย <c oughs> เป็นสุนัขแสนรู้เจ้าพ่อตายจากความเป็นคนเกิดเป็นสุนัขก,ก็รู้ภาษาคนทุกอย่างเว้นไว้แต่พูดเหมือนคนนะพูดไม่ได้ ฉะนั้นเวลาท่านมหาเศรษฐีจะทำอะไรใช้อะไรทําได้ทุกอย่างตามที่สุนัขสามารถจะพึนทําเวลานั้นท่ามหาเศรษฐีเวลาออกพรรษามีพระบัจจีพระพุทธเจ้าองค์หนึ่งที่ท่านมหาเศรษฐีเขาเรียกมหาเศรษฐีก็ระกายเกาวดีนี่ลืมเลยืยถ้ามีทรัพย์เป็นสิบสิบโกดเรียกมหาเศรษฐีก็ได้นะมันก็ผิดปรีไปหน่อย ตาบารีทนเลกาบดีตาผาปากคนเผลอ <c oughs> เสียงวันนี้มันคันกับปากปากไม่พูดตามเสียงเพราะคอไม่ดีมากเป็นนว่าชกาบดีมีความเคารพในพรนะ <c oughs> พเจ้าพุทธเจ้านี่มากที่มนมาฉันบัตตาหารเป็นประจำตลอดจนกว่าจะเข้าพรรษา,ามาอยู่ที่เขากใกล้ๆบ้านตอนเช้าท่านไปรับพระเจระพุทธเจ้า พอถึงุ่มไม้ทังกับไม้ตีส่งเสียงดังเป็นการไล่สัตว์ร,ร้ายที่อยู่ในุ่มไม้นั้นเจ้าสุนัขตัวนี้ก็จําพอไปถึงถ้ำที่ท่านพระเจพุฒิเจ้าอยู่ก็ข้าไปกราบมนมึ้นมาบางวันท่านข้าบดีบางวันท่านก็บาบดีไปไม่ได้มิตรระก็ใช้เจ้าสุนัขที่ไปว่าเจ้าจงไปนิมมต์พระบาเจพุฒิเจ้ามา เจ้าตุนักตัวนี้ไปถึงพุ่มไม้ที่ธรรมาเศรษฐีเคยตีเคยเคย,เคยตะหวดัดก็ส่งเสียงเหา่าฮงเฮ้งฮ้งเฮ้งเป็นการไล่สัตว์ที่อยู่ในนั้นพอไปถึงวิหารพระเจเจพระเจ้ามันก็หมอกก็คลานเข้าไปส่งเสียงหอยหนเล็กน้อยเป็นการสแสดงนิมนต์พระเจเจพระเจ้า,ร,จา,ร,จารู้ท่าก็ตามมันมา เจ้าสุนัขก็เดินนําหน้าพอถึงทางเลี้ยวเข้าบ้านก็เลี้ยวเข้าทําอย่างนี้เป็นปกติบานครั้งพระบบเยพระเจ้าท่านลองดูที่ว่าเจ้าสุนัขตัวนี้จะรู้จริงหรือไม่จริงถึงทางที่เจ้าสุนัขเลี้ยวท่านไม่ยอมเลี้ยวท่านเดินตรงไปเจ้าสุนัขก็เข้าขวางหน้าเมื่อท่านไม่ยอมกลับมันก็ดึงสายสบงตอนนี้ลาบากถ้าสบงหลุดท่านก็อยู่ไม่ได้ เดินดึงชายสบงให้เข้าทางเพื่อสุดพระเจประเจพระเจ้าต้องตามทาต้องต้องตามไปก็รวมความว่าเธอปฏิบัติอย่างนี้เธอมีความรักในพระเจ้พระเจ้ามากถ้าจะบอกว่าเคารพด้วยก็ได้นะบาลีไม่ได้บอกว่าเคารพความจริงก็ต้องเคารพเพราะเห็นเจ้านายหมอกคลานเวลาไปไปถึงพระเจ้พระเจ้าก็หมอกคลานเหมือนกัน ก็ส่งเสียงนิดหน่อยดีลาคล้ายจะนินบนพระบัจจีพระรพุทธเจ้าแสดงความเคารพ <c oughs> ทั้งมีความรักทั้งมีความเคารพในเมื่อพระบัจจีพระรพุทธเจ้าฉันอยู่ที่บ้านเจ้าสุนักตังนี้ก็ไม่ได้นั่งห่างอยู่ใกล้คิดตลอดเวลาต่อมาถึงเวลาเข้าประสาพระบัจจีพระ,ระรพุทธเจ้านตนกลับเขาคณามาก ท่าน,นก็ลายก้าวบดีอาจจะบอกลายเจ้าสุนัขแสนรู้ดีก็ได้คงจะบอกลาย่าจะมาเคยว่างๆก็พูดกับหมาเหมือนกันมันรู้เรื่องหรือเปล่ามัทราบแต่ว่าสิ่งใดที่ต้องการพูดไปเจ้าหมาทําได้ทุกอย่างตามความสามารถของหมาแสดงว่าฝูงหมาที่เลี้ยงไว้เดินอยู่ในวัดมันก็รู้พอสมควร ก็เป็นนั้นว่าท่านอาเจลาเจ้าสุนัขตัวนั้นหลังจากนั้นท่านก็หอบไปเจ้าสุนัขมันเห็นพระบาเจพระเจ้าหอบไปไม่คิดถึงคิดถึงพระบาเจพระเจ้าว่าเห่าบ้างหอนบ้างแสดงความเคารพแสดงความอะไรเมื่อพระบาเจพระเจ้ากลับตัวไปท่านก็มาเจ้าสุนัขตัวนี้ขาดใจตายทันทีเมื่อขาดตายใจเมื่อขาดใจตายจากความเป็นสุนัข อาศัยที่มีความเคารพความรักในพระบัจเจพทธเจ้าอย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทอย่าลืมว่าเจ้าสุนัขตัวนีมันมีความรักในพระเจ้ามาหลายเดือนเข้าใจาว่าเขาจะนึกถึงพระบัจเจพระเจ้าเป็นปกติเห็นว่าเวลาที่ธรรมหาสรทธไปรับเจ้าสุนัขตัวนี้ก็ไปด้วย เวลาที่ธรรมหาเสรษฐีไม่ไปไปไม่ได้ก็ใช้เจ้าพระเจ้าเจุนักตัวนี้ไปเขาก็ทําทุกอย่างแสดงว่าเขารักพระปเจ้าพระพุทธเจ้าแล้วก็มีความนักเคารพนับถือด้วยจิตนึกถึงพระปเจ้าพระพุทธเจ้าเป็นปกติเมื่อพระะเจ้าพระพุทธเจ้ามาฉันที่บ้านเธอก็ไม่ห่างพระะเจ้าพระพุทธเจ้าเวลาพระพเจ้าพระพุทธเจ้าจากไปเธอก็มีความอะไร แสดงว่ามีความนึกถึงรักข้ะเจพระเจ้า,จามากที่เป็นเครื่องพิสูจน์การที่มีความรู้สึกอย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทถ้านักพุทธศาสนาจริงๆเขาเรียกว่าพุทธานุสติกร,รมฐานถ้าจะถามว่าสัตว์เจริงกรรมฐานได้หรือก็ขอตอบว่าสุนัขตัวนี้น่าจเริงกรรมฐาน ถ้าจะถามว่าจเจริญกรรมฐานนั่งขัดสมาธิไม่ได้ก็ต้องขอตอบว่ากรรมฐานไม่จําเป็นต้องนั่งขัดสมาธิกรรมฐานอยู่ที่อารมณ์ของใจถ้าสมาธิอารมณ์ของใจวิาาปัสสนาญาณอารมณ์ของใจร่างกายจะอยู่ท่าไหนนั้นไม่มีความสําคัญจะนั่งก็ได้นั่งทานไหนก็ได้ตามชอบใจ จะยืนก็ได้จะเดินก็ได้จะนอนก็ได้แต่รู้ว่าชอบําคัญว่าให้จิตใจจับยูกอามณมกรรมฐานที่เราต้องการอย่างเจ้าสุนัขตัวนี้จิตใจจับจดจ่อที่แมพระพเจ้า,จา,จา,จาพระพุทธเจา้าจะเห็นว่าจะนึกถึงพระพเจ้าพระพุทธเจ้าเป็นปกติจะถามว่าพระพเจ้าพระพุทธเจ้าไม่ใช่สัมมาสัมพุทธเจ้าทําไมจะเรียกว่าุทธานุสติ ก็ต้องขอต่อว่าเขาเรียกกันว่าอะไรนะเขาเรียกพระประเจพพ้พระเจ้าพุทธเจ้าพุทธะใช่ไหมปเจกับพุทธะใช่ไหมปเจกับพุทธเจ้าก็คือพระเจ้าองค์หนึ่งที่แต่ว่าไม่มีจิตไม่มีหน้าที่สอนตรงกับบรรดาท่านพุทธบริษัทบรรลุเองโดยไม่ต้องมีครูสอนเหมือนพระพุทธเจ้า แต่ว่าใครสนใจในธรรมไปบอกท่านก็ไปแต่ถ้าไม่เดินไป,ไปสอนใครไปหาทันท่านท่านช่วยถ้ามีความจําเป็นท่านก็ไปหาไม่กันแต่ไม่ใช่สาธารณะทั่วไปเหมือนพระพุทธเจ้าจะนั้นการที่สุนักนึกถึงพระเจ้าพุทธเจ้าจึงเป็นพุทธานุสติตามในเรื่องของมัตตกุ่ลีตามในเรื่องของมัตตกุณลีเทพบุตร ที่พระเจ้าทรงตรัสว่าคนนึกถึงพระพุทธเจ้าอย่างเดียวไม่เคยยกมือไหว้ไม่เคยฟังเทศไม่เคยเชยบาตรตายแล้วไปสวรรค์นับไม่ทนนับเป็นโกดกแต่ว่าสุนัขตัวนี้มีความเคารพในพระปฏิจพุทธเจ้าไม่เคยนึกถึงอย่างเดียวมีความเคารพด้วยรักด้วยปฏิบัติเพื่อพระปฏิจพุทธเจ้าด้วยมีกําลังสูงมาก จากนั้นเมื่อเธอตายจากความเบิสนักก็ไปเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงสถิวโลกมีนามโคศกเทพบุตรโครสกะแปลว่าเกิดกล้องถ้าพูดเป็นภาษาไทยก็แปลว่าเทวดาที่มีเสียงดังพูดตามปกติธรรมดาธรรมดาเสียงเบาๆดังไบ่หกสิบโยต์ถ้าพูดเต็มเสียงดังกล้องโทษดาวดึง อันนี้เป็นผลการส่งเสียงนิมนต์พระบะเจกวตเจ้าส่งเสียงขับไล่ศัตรูที่จะมีระว่างทางให้แก่พระทาเจกวัระเจกวัตถเจกุตเจ้า,จาแล้วก็ส่งเสียง,สงแสดงความเคารพรักอะไรในพระบาเจกวตเจ้าที่หออไปเสียงดังแล้วก็เสียงเพราะเมื่อบทบุญบาร,รมีจากความเป็นเทวดาก็จุดตีมาเป็นคน กรรมที่ทิ้งลูกเข้ามาสนองเขาไปเกิดเป็นลูกหญิงแพทย์สยาคือโสเพณีโสเพณีเวลานั้นเขามีตะโกนเขามีศักดิ์สรีแต่เขาไม่ต้องการลูกผู้ชายเมื่อเกิดเป็นลูกผู้ชายมาเขาไม่ต้องการไอ้กรรมที่ทิ้งลูกเขาก็เลยนําไปทิ้งไว้ในปา่าเอาใบไม้ก,กลบแต่จะว่าบุญรักษา เด็กคนนี้โตขึ้นมาจนทั้งเดินได้แข็งไม่ได้กินอะไรเลยเดินไปได้ตามปกติพอมาเป็นรุ่นหนุ่มขึ้นมาเห็นก็ฝฟังรกเด็กที่คลอดใหม่ก็ไปสงสัยว่าเป็นอะไรไปขุดรกได้กินหนึง่งรกเพียงแค่นี้เองแล้วต่อมาในการต่อมาท่านอนุท่านมหาเศรษฐีก็นํามาเลี้ยงนํามาเลี้ยงทนมหาเศรษฐี โอ้เขาโทษมืนกี่บพลาดไปแล้วนะเมื่เอเมื่อเกิดขึ้นมาแล้วก็ปรากฏเขานําไปทิ้งต่อมาถ้ามหาเศรษฐีนํามาเลี้ยงถ้ามหาเศรษฐีก็มีลูกคนหนึ่งอายุรุ่นาราวเท่าเดียวกันแต่ต่อมามีขนพยากรณ์ว่าคนเกิดวันนี้จะเป็นมหาเศรษฐีในวันหน้าต่อไป ในเมืองน,นี้ามาหาเศรษฐีก็ให้ไปดูลูกชายว่าเมียคลอดบุตรได้ยังก็ปรากฏวายังเมื่อทราบว่าหญิงคนนี้คลอดบุตรแล้วก็เขาไปทิ้งก็จะให้นํามาเลี้ยงมางแย่เป็นมหาเศรษฐี <c oughs> ต่อมาจากกรรมที่ทิ้งลูกเป็นเหตุให้นเขาทอดทิ้งเพื่อให้ตายเจ็ดครั้งเวลาน้อยเขาเล่าละล,ะลัดเรื่องใหญ่เขามีแล้วเมื่อทิ้งเจ็ดครั้งไม่ตายแต่ในที่สุดลูกชายก็มหาเศรษฐีเองตายแทน ต่อมาเขาใช้ไปเพื่อให้เพื่อเหนในในบ้านข้าไปบ้านสวยก็ไปพักบ้านอนุสถีหลับลูกสาวมาหาเศรษฐีอนุสถีวันนั้นมีอยู่ทราบว่าชื่อว่าโคศก็เกิดความรักยังมาดูเห็นหอผ้าโคศกคนนี้ปรากฏว่าไม่ได้เรียนังสือเขาเขียนจดหมายไปให้ปลายทางข้าก็ไม่ทราบอ่านไม่ออก เธอแก้ห่อผ้ามาดูอ่านหนังสือพบว่าตายจริงคนนี้โง่มากเขาสั่งให้ข้ายังนำจดหมายมาจึงแปลงสารที่ใหม่ว่าคนนี้ถึงมาอะไรให้ต้อนรับทันทีและให้แต่งงานกับลูกสาวมาอนุสเสีเอาคขานั้นแล้วแต่งงานกับเธอไดอจัดการระวังป้องกันเป็นอย่างดีเมื่อถึงปลายทางเขาก็ทำอย่างนั้นในที่สุด พ่อซึ่งพ่อเลี้ยงซึงเป็นมหาเศรษฐีตายเธอได้เป็นมหาเศรษฐีนี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัทต,ตอนเท้ารัดตอนท้ายลัดมากเพื่อจะทราบว่าคนเราเกิดมากดข้อกรรมต้องสมในการย่อให้ผลเพื่อกรรมผิดทิ้งคนเขาโคศกก็ตอกต้องถูกทอดทิ้งเพื่อหวังเขาเพื่อเขาจะหวังค่า แต่เบอเอิญไม่ตายก็เ็าอาศัยที่ตนเคยทําบุญมาด้วยการมีความเคารพในพระบระเจยพระเจ้าช่วยเหลือท่านแล้วก็ผลที่เคยสร้างเจดีย์ร่วมกับสร้างเจดีย์ท้เป็นาธาตุที่ปฏิบัติพระเจดีย์พราะของพระบัเจยพระเ,เจ้าที่เขาฝังพระธาตุในการก่อนต้ออีกเรื่องหนึ่งอย่างนี้ต้องเป็นสวด่สุดนหนึ่ง เป็นผลให้เธอได้เป็นมหาศิทธิต่อมาในชาตินี้นี่บรรดาใ่านพุทธบริษัททั้งหลายคนเกิดมาในชาตินี้รับผลของกรรมสองอย่างเวลาใดที่กรรมเป็นกุศลให้ผลเวลานั้นก็มีความสุขเวลาใดผลที่เป็นอกุศลใน่ใช่ก่อนให้ผลเวลานั้นก็มีความทุกข์ฉะนั้นขอันรดาท่า้พุทธบริษัททั้งหลายพึ่ททาใจใสบาย ว่าชาตินี้กุศลและกุศลยะให้ผลก็ตามทีเราเกิดมาโค้นศาสนาขององค์สมเด็จพระจินสศรีท่านสอนให้รู้จักให้ทานเราให้ท่านสอนจากเรารูจา้จักรักษาศ,าศ,าศ,าศาีลนักษาท่านสอนให้เราจักภาวนาเราภาวนาทำทุกอย่างตามที่พระเจ้าทรงประสงค์อย่างนี้บรรดาท่านพระตวบริสัท์อย่างต่ำเราไปสว์ท่านดาวดึงได้ อย่างกลางเราไปพรมได้สวรรค์นี่ไม่จำกัดญายาโยพุทธบริษัทอาจจะเป็นสวรรค์ชั้นไหนก็ได้สวรรค์อากาศสเทวดาจริงๆมีหกชั้นอย่างกลางไปพรมได้อย่างดีที่สุดปณิพานได้อารมณ์รรดาทานพุทธบริษัทนั้นหลายโดยเวลาที่เหลืออีกไม่ถึงหนึ่งนาทีก็หมดแล้วขอลากรอ,อความสุขสวัสดิ์พิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ผล,ผล จงมีแดบรรดาท่านพุทธศาสน,นิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี